เมื่อพระราชินีแอนสวรรคตในปีค.ศ. 1714 ประวัติศาสตร์สกอตแลนด์ก็เข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ การสิ้นสุดรัชสมัยของพระนางไม่เพียงแต่เป็นการสิ้นสุดของราชวงศ์สจวตที่ปกครองสกอตแลนด์มาเป็นเวลานานแต่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดทางให้กับราชวงศ์ใหม่ ซึ่งนั่นก็คือราชวงศ์ Hanover ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของสหราชอาณาจักรในช่วงต่อมา ราชวงศ์สจวตซึ่งเคยมีอำนาจและบทบาทสำคัญในสกอตแลนด์และอังกฤษ ได้เผชิญกับความท้าทายหลายด้านตลอดยุคสมัยของการปกครอง ความขัดแย้งทางศาสนา การต่อสู้เพื่ออำนาจ และปัญหาทางการเมืองที่สะสมมาเป็นเวลานาน นำไปสู่การสิ้นสุดของราชวงศ์สจวต และการสิ้นสุดรัชสมัยของพระราชินีแอนจึงไม่เพียงแต่เป็นการสิ้นสุดของราชวงศ์สจวต แต่ยังเป็นการสิ้นสุดของยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความวุ่นวายทางการเมือง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์นะครับ ในคลิปนี้เสนอตอน สิ้นสุดราชวงศ์สจวต ราชวงศ์ Hanover รับช่วงต่อ ผจญวิกฤตภัยกบฏ Jacobite เมื่อพระราชินีแอนสวรรคตในปีค.ศ. 1714 นะครับ สกอตแลนด์ก็เข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ การสิ้นสุดลงของราชวงศ์สจวตไม่เพียงแต่ทำให้บัลลังก์ว่างลงเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดความไม่แน่นอนในเรื่องการสืบทอดราชบัลลังก์อีกด้วย ราชวงศ์สจวตซึ่งเคยปกครองสกอตแลนด์มาเป็นเวลาหลายศตวรรษกำลังถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์ใหม่ที่ไม่เคยมีบทบาทในสกอตแลนด์มาก่อน อันสืบเนื่องมาจากเหตุที่ว่าพระราชินีแอนนั้นไม่มีทายาทที่สามารถสืบราชบัลลังก์ได้ ทำให้เกิดช่องว่างในการสืบทอด เมื่อพระนางสวรรคตสภาแห่งอังกฤษจึงเลือกสรรทายาทใหม่จากสายพระราชวงศ์ Hanover ซึ่งเป็นญาติที่ห่างไกล แต่ก็มีสายสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ถูกต้องตามกฎหมาย สืบทอดมาจากกษัตริย์เจมส์ที่ 1 แห่งอังกฤษและสกอตแลนด์ กษัตริย์จอร์จที่ 1 ซึ่งเป็นผู้สืบเชื้อสายจากราชวงศ์ Hanover ได้รับเลือกให้เป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ของอังกฤษและสกอตแลนด์ เขาเป็นพระราชโอรสของโซฟีแห่งฮันโนเวอร์ หลานสาวของกษัตริย์เจมส์ที่ 1 แม้ว่ากษัตริย์จอร์จที่ 1 จะมีสิทธิ์ในสายเลือดที่จะสืบทอดราชบัลลังก์ แต่ทว่าตัวเขาเองนั้นก็เป็นชาวเยอรมันที่ไม่เคยใช้ชีวิตในสหราชอาณาจักรมาก่อน และสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เขาเนี่ยต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเข้ารับตำแหน่งและการครองราชย์ในสกอตแลนด์ด้วยเช่นกัน การสถาปนาของกษัตริย์จอร์จที่ 1 ในฐานะกษัตริย์พระองค์ใหม่ของราชวงศ์ฮันโนเวอร์ จึงเป็นเรื่องที่สกอตแลนด์จะต้องปรับตัว และการเข้ามาของกษัตริย์จากราชวงศ์ฮันโนเวอร์นั้น ก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการปกครองที่สำคัญ สกอตแลนด์ที่เคยชินกับการปกครองของราชวงศ์สจวตที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับดินแดนแห่งนี้ ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ที่นำโดยกษัตริย์จากดินแดนที่ห่างไกล การขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์จอร์จที่ 1 ไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าชาวสกอตแลนด์หลายคนก็ยังคงภักดีต่อราชวงศ์สจวตและไม่พอใจที่มีการสถาปนากษัตริย์พระองค์ใหม่จากต่างแดน และความไม่พอใจนี้ก็นำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรงในสกอตแลนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่ม Jacobite ที่ยังคงสนับสนุนการกลับมาของราชวงศ์สจวตตามสิทธิอันชอบธรรมของการสืบสายเลือดในราชวงศ์ โดยพวกเขานั้นสนับสนุนการอ้างสิทธิ์ของเจมส์ ฟรานซิส เอ็ดเวิร์ด สจวต อดีตมกุฎราชกุมารของราชบัลลังก์อังกฤษและสกอตแลนด์ หรือถ้าเรียกกันตามราชประเพณีอังกฤษเนี่ยมักจะเรียกกันว่า Prince of Wales นะครับ ผู้เป็นพระราชโอรสของกษัตริย์เจมส์ที่ 2 แห่งอังกฤษและสกอตแลนด์ และการอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์แห่งสหราชอาณาจักรในครั้งนี้ ก็จะเป็นเชื้อไฟที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งวุ่นวาย ลุกลามบานปลาย จนเกิดเป็นสงครามในที่สุด และด้วยเหตุนี้เองกษัตริย์จอร์จที่ 1 จำต้องเผชิญกับความท้าทายในการสร้างความชอบธรรมในการครองราชย์ของพระองค์ในสายตาของชาวสกอตนำมาสู่การควบคุมและจัดการกับความไม่พอใจเหล่านี้ ซึ่งก็ทำให้กษัตริย์จอร์จต้องใช้เวลาและทรัพยากรอย่างมากมายในการสร้างความมั่นคงให้กับราชบัลลังก์ของพระองค์ในสกอตแลนด์ ในช่วงเริ่มต้นของการปกครองของกษัตริย์จอร์จที่ 1 นะครับ ได้นำเสนอการปฏิรูปทางการเมืองหลายประการที่มีผลต่อสกอตแลนด์ และหนึ่งในนั้นก็คือการเสริมสร้างอำนาจของรัฐสภาและการลดอำนาจของกษัตริย์ลง และด้วยปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ก็ทำให้สกอตแลนด์จะต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงวิธีการบริหารงานรัฐในหลายๆด้าน การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ขุนนางและชนชั้นสูงในสกอตแลนด์ที่เคยมีอำนาจและมีอิทธิพลมาก่อน และนอกจากนี้กษัตริย์จอร์จที่ 1 ยังพยายามส่งเสริมการรวมศูนย์กลางอำนาจในสหราชอาณาจักร ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อสกอตแลนด์ในหลายๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องการบริหารงานและการจัดการทางการเมืองที่ต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับระบบใหม่ การสถาปนาราชวงศ์ฮันโนเวอร์จึงไม่เพียงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางราชวงศ์เท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการปกครองที่มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสกอตแลนด์ กลุ่ม Jacobite ซึ่งสนับสนุนการฟื้นฟูของราชวงศ์สจวตเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลอย่างมากในการต่อต้านการปกครองของราชวงศ์ Hanover การกบฏของ Jacobite มีความเป็นผลมาจากความไม่พอใจต่อการสูญเสียอำนาจของขุนนางท้องถิ่นและการเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมกับการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์จอร์จที่ 1 ความขัดแย้งนี้นำไปสู่สงครามและการกบฏที่สำคัญหลายๆ ครั้งในสกอตแลนด์ การกบฏ Jacobite ก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสกอตแลนด์ในศตวรรษที่ 18 ซึ่งเกิดขึ้นเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ตามหลังมาจากการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์จอร์จที่ 1 อีกทั้งการกบฏเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งทางการเมืองและสังคมที่ลึกซึ้งระหว่างผู้สนับสนุนราชวงศ์สจวตและผู้ที่สนับสนุนราชวงศ์ Hanover ในปีค.ศ. 1715 กลุ่ม Jacobite เริ่มต้นการกบฏครั้งแรกซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อ The First Jacobite Rising โดยมีการนำโดยจอห์น เออร์สกิน เอิร์ลแห่งมานะครับซึ่งก็เป็นผู้นำกลุ่ม Jacobite และผู้สนับสนุนของเจมส์ ฟรานซิส เอ็ดเวิร์ด สจวต พระราชโอรสของกษัตริย์เจมส์ที่ 7 แห่งสกอตแลนด์หรือว่ากษัตริย์เจมส์ที่ 2 แห่งอังกฤษนั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นผู้เรียกร้องสิทธิในการขึ้นครองราชบัลลังก์แห่งสหราชอาณาจักรจากราชวงศ์สจวต การกบฏครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อยึดคืนอำนาจที่สูญเสียไปให้แก่ราชวงศ์สจวต แต่อย่างไรก็ตามการกบฏในปีค.ศ. 1715 พบกับการต่อต้านอย่างรุนแรงจากรัฐบาลของกษัตริย์จอร์จที่ 1 ซึ่งส่งกองทัพไปปราบปรามการกบฏโดยการปิดล้อมปราสาทสเตอร์ลิงซึ่งเป็นที่มั่นของกลุ่ม Jacobite และก็ส่งผลให้กลุ่ม Jacobite ถูกปราบปรามอย่างรุนแรงและพ่ายแพ้ไปในที่สุด เป็นผลทำให้การกบฏครั้งนี้จบลงด้วยความล้มเหลว และเจมส์ ฟรานซิส เอ็ดเวิร์ด สจวตก็ต้องหนีไปกบดานอย่างฝรั่งเศสและอิตาลีตามลำดับ ถัดจากนั้นอีก 4 ปีนะครับก็เกิดการกบฏ Jacobite ขึ้นอีกครั้งในปีค.ศ. 1719 กลุ่ม Jacobite ได้วางแผนการกบฏใหม่โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสเปนซึ่งให้การสนับสนุนในการกบฏที่สามารถทำให้รัฐบาลสหราชอาณาจักรของกษัตริย์จอร์จที่ 1 นั้นไม่มั่นคง โดยการกบฏในครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างความวุ่นวายและจะใช้โอกาสนี้เพื่อฟื้นฟูอำนาจของราชวงศ์สจวต กลุ่ม Jacobite ได้วางแผนการกบฏที่มีเป้าหมายในการยึดครองเมืองและสร้างฐานทัพในสกอตแลนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยึดเมืองเอดินบะระและเมืองกลาสโกว์ การกบฏได้รับการสนับสนุนจากเรือรบของสเปนที่มุ่งหวังจะทำลายอิทธิพลของรัฐบาลสหราชอาณาจักรในสกอตแลนด์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับกบฏ Jacobite ในปีค.ศ. 1719 นี้ก็พบกับความล้มเหลวอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากการขาดการสนับสนุนทั้งในด้านเงินทุนและกำลังพลที่เพียงพอจากสเปน ซึ่งไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ และก็เป็นผลทำให้การปฏิบัติการของกลุ่ม Jacobite ถูกปราบปรามอย่างรวดเร็วโดยรัฐบาลของกษัตริย์จอร์จที่ 1 ในการสู้รบในสมรภูมิที่มีชื่อว่าเกลนชิลในวันที่ 10 มิถุนายน ปีค.ศ. 1719 ด้วยชัยชนะอย่างเด็ดขาดของฝ่ายรัฐบาล แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การก่อการกบฏของกลุ่ม Jacobite ก็ไม่ได้สิ้นสุดแต่เพียงแค่การกบฏในปีค.ศ. 1719 แต่เพียงเท่านั้น แต่ยังมีการกบฏเกิดขึ้นอีกในปีค.ศ. 1745 ซึ่งในขณะนั้นกษัตริย์จอร์จที่ 1 ก็ได้สวรรคตลงไปแล้ว และพระราชโอรสของพระองค์ ซึ่งก็คือกษัตริย์จอร์จที่ 2 ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรต่อจากพระบิดา การกบฏ Jacobite ในปีค.ศ. 1745 นำโดยชาลส์ เอ็ดเวิร์ด สจวต ผู้ซึ่งเป็นลูกของเจมส์ ฟรานซิส เอ็ดเวิร์ด สจวต หรือที่รู้จักกันในชื่อ บอนนี่ พรินซ์ชาลี หรือ The Young Pretender และการกบฏครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆกลุ่มในสกอตแลนด์ และมีความหวังว่าจะสามารถฟื้นฟูราชวงศ์สจวตได้อย่างจริงจัง การกบฏในปีค.ศ. 1745 พบกับความสำเร็จในช่วงต้นนะครับ โดยชาลเอ็ดเวิร์ด สจวตและกองทัพของเขานั้นสามารถยึดครองเมืองเอดินบะระ และได้รับชัยชนะในสมรภูมิที่มีชื่อว่าสมรภูมิเปรสตันแพน การกบฏครั้งนี้สามารถรวบรวมการสนับสนุนจากกลุ่มต่างๆ และเริ่มมีความหวังในการฟื้นฟูราชวงศ์สจวต ฝ่าย Jacobite เมื่อได้รับชัยชนะที่สมรภูมิที่เปรสโตแพนนะครับ และสามารถยึดครองเมืองเอดินบะระได้แล้ว ก็ยิ่งทวีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และเดินหน้าขยายพื้นที่ครอบครองให้มากขึ้นไปอีก จนกระทั่งเมื่อวันที่ 16 เมษายน ปีค.ศ. 1746 กองทัพ Jacobite ซึ่งมีกำลังพลประมาณ 6,000 นาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวสกอต และยังได้รับการสนับสนุนเงินทุนและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทางฝรั่งเศส ตัดสินใจบุกเข้าโจมตีกองทัพรัฐบาลของกษัตริย์จอร์จที่ 2 ซึ่งนำโดย The Duke of Cumberland ซึ่งมีกำลังพลประมาณ 10,000 นาย เกิดเป็นการรบที่สมรภูมิคัลโลเดนนะครับ ที่เกิดขึ้นที่ทุ่งหญ้าทางตอนเหนือของสกอตแลนด์ การรบเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 16 เมษายน กองทัพสหราชอาณาจักรได้ดำเนินการใช้กลยุทธ์การป้องกันที่มีประสิทธิภาพ ด้วยการจัดแนวทหารเป็นแนวป้องกัน และใช้ปืนไรเฟิลและปืนใหญ่โจมตีกองทัพ Jacobite กองทัพ Jacobite พยายามบุกฝ่าแนวป้องกันของกองทัพสหราชอาณาจักรโดยการใช้การโจมตีด้วยกำลังทหารทั้งหมดที่มีบุกเข้าโจมตีอย่างหนัก แต่ถึงกระนั้นการบุกโจมตีของกองทัพ Jacobite ก็ไม่สามารถบุกฝ่าแนวป้องกันของกองทัพสหราชอาณาจักรไปได้ อันเนื่องมาจากการถูกยิงกดดันด้วยปืนใหญ่อย่างต่อเนื่อง และด้วยอำนาจการยิงของทหารสหราชอาณาจักรที่ใช้ปืนไรเฟิลได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำ ทำให้การบุกของกองทัพ Jacobite ต้องหยุดชะงักลงนะครับ และไม่นานขวัญกำลังใจของกองทัพ Jacobite ก็ลดลงถึงจุดต่ำสุดและแตกพ่ายไปในที่สุด หลังจากการพ่ายแพ้ที่คัลโลเดนนะครับ รัฐบาลของกษัตริย์จอร์จที่ 2 ได้ดำเนินการปราบปรามการกบฏอย่างรุนแรง การลงโทษและการควบคุมที่เข้มงวดถูกใช้เพื่อลดอิทธิพลของกลุ่ม Jacobite ลง และเพื่อป้องกันการเกิดกบฏอีกครั้งในอนาคต การปราบปรามครั้งนี้จึงเข้มงวดและส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมสกอตแลนด์ โดยเฉพาะการลดลงของอำนาจของขุนนางท้องถิ่นและการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของชาวสกอต และสำหรับชาวเอ็ดเวิร์ดสจวตผู้อ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์แห่งสหราชอาณาจักรและผู้นำของเหล่า Jacobite นั้นก็ได้หนีตายจากสนามรบ โดยเขาได้หลบหนีไปยังเกาะสกายซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางตะวันตกเฉียงเหนือของดินแดนสกอตแลนด์ และเนื่องจากพื้นที่เกาะสกายนั้นเป็นพื้นที่ส่วนลึกห่างไกลของแผ่นดินสกอตแลนด์ จึงทำให้ชาวเอ็ดเวิร์ดสจวตสามารถหลีกหนีการจับกุมของรัฐบาลกษัตริย์จอร์จที่ 2 ได้ เขาใช้เวลากบดานอยู่ที่เกาะสกายได้ระยะหนึ่ง ก็สามารถหาช่องทางหลบหนีออกจากสกอตแลนด์ด้วยการลงเรือข้ามทะเลไปยังฝรั่งเศส และเมื่อชาวเอ็ดเวิร์ดสจวตได้เดินทางไปถึงฝรั่งเศส เขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากราชสำนักฝรั่งเศสที่ยังสนับสนุนเขาและการกบฏของกลุ่ม Jacobite แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าชาวเอ็ดเวิร์ดสจวตจะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากฝรั่งเศส แต่เขาก็ไม่สามารถจัดตั้งการกบฏใหม่ได้อีก หลังจากความล้มเหลวของการกบฏ Jacobite ในปีค.ศ. 1746 ชาวเอ็ดเวิร์ดสจวตก็ได้ใช้ชีวิตในฝรั่งเศสและอิตาลีในฐานะผู้อพยพทางการเมือง และแม้ว่าชาวเอ็ดเวิร์ดสจวตจะพยายามรักษาสถานะของตนในฐานะผู้อ้างสิทธิ์ในการสืบราชบัลลังก์แห่งสหราชอาณาจักรและทายาทอันชอบธรรมของราชวงศ์สจวต แต่ทว่าเขาก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปยังอังกฤษหรือว่าสกอตแลนด์อีกเลย จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ชาวเอ็ดเวิร์ดสจวตเสียชีวิตในวันที่ 31 มกราคม ปีค.ศ.
1788 ที่โรมประเทศอิตาลี และถือเป็นจุดสิ้นสุดของความพยายามฟื้นฟูราชวงศ์สจวตให้กลับมามีอำนาจอีกครั้งอย่างถาวร ในตอนหน้าของซีรีส์ประวัติศาสตร์สกอตแลนด์ The Chronicle จะนำเสนอเรื่องราวสกอตแลนด์ในยุควิกตอเรียนในศตวรรษที่ 19 กันครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์กันไว้นะครับ ลงคลิปตอนต่อไปเมื่อไหร่ ท่านผู้ชมทุกท่านก็จะได้ไม่พลาดการรับชมอย่างแน่นอน และถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าประวัติศาสตร์เล็กๆ อย่างช่อง The Chronicle เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์กันหน่อยนะครับ บอกตรงๆเลยครับว่าทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ในการทำคลิปต่อๆไปของ The Chronicle ครับ และขอขอบคุณจากใจจริงสำหรับ Super Thanks และการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง The Chronicle นะครับ ทุกๆยอดการสนับสนุนเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ ในการพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ใหม่ๆ ของช่อง The Chronicle ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
Battles fierce and wild, legends come alive. Winds hear us cry, in this quest we'll thrive. Oh, the chronicles unfold, heroes rise and stories told. Through the night and day, in our hearts they'll always stay.